หนิมจะบอกหนูว่า เวลาของหนูหมดแล้ว หนิมและพี่น้องประชาชน จะพาเชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เข้าทำเนียบเป็นนายกรัฐมนตรี ดังๆ
หนิมจะบอกว่าหนิมจะไม่จับมือกับหนูนะ
ไม่มีไม่ได้พูด
อ้าวไม่มีแล้วอ้าวไม่ได้พูดแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
เสียงดังเฉยๆแต่ไม่มีตรงนั้น
ไม่มี
หนูไม่ดีอย่างนั้นหนูไม่ดีอย่างนี้หนูนั่นนู่นนี่พรรคประชาชนถูกหลอกไอ้ประโยคมึงไม่มี
เออ
มึงฟังไม่ดีแต่เสียงดังใช่
เออ
แต่ไม่มีไอ้ประโยคนั้นไม่มี
เออ อย่าถูกหลอกอีก
เออ
โอ้จอนผิดหวังในตัวจอนเอ้ย
เออใจเย็นไม่จ้าไม่มีอะไรมันก็ฟังแหละมันไม่มีผมผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยฮะ
อะไรวะจอน
เออไม่มีเพื่อน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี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 จอนอย่าเพิ่งฮึกเหิมเกินไป
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
เออ
หนิมไม่ได้พูดอย่างนั้น
เออแต่หน้าตอนเนี้ย
หนิมแซะหนูแต่หนิมไม่ได้บอกจะไม่จับมือกับหนิมแซะแต่เดี๋ยวหนิมจับ
แล้วตอนนี้นะหนูหนู ด้านล่างนี่แบบเต็มที่เลยแต่ว่าเอ้เราก็รอฟัง
เต็มที่เลย
หนิมจะไม่จับกับหนูแน่นอน
ไม่มี จับ
ไม่มีไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ
งั้นรอจับอยู่
เออ
โอเค
แต่เอาจริงๆนะพอยสำหรับผมอะมันอยู่ตรงนี้จริงๆนะว่า
อืม
ทั้งหมดเมื่อกี้
อืม
มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ
อืมใช่
อืม
ถ้าชัดเจนไม่เป็นน่ะ
ถูกถูก
อ๋อแน่นอน
ทั้งหมดเนี่ยสำหรับผมมันคือการแซะคนอื่นไปเรื่อยแต่ความชัดเจนตัวเองไม่มี
นี่
นี่แหละคือปัญหา
นี่คือ point สำคัญ
ถูกถูก
ไม่ว่าจะพูดจังหวะจากโคนอะไรต่างๆนานาขนาดไหนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราไม่เฮไปเรื่อยเปื่อยนะ
อืมอืม
สิ่งที่อยู่ในหัวมันก็เหมือนกับที่ไอ้จอห์นแซวเล่นเมื่อกี้แหละว่าอ่ะแล้ว
พูดสิพูด
อืม